ติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับ ท็อปไทยลุยช่วยเหลือช้างที่วังช้างอยุธยาพร้อมนำผักผลไม้เต็มรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อมอบเป็นอาหารช่วยเหลือในยามวิกฤตที่วังช้างอยุธยาและพะเนียดอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สองคู่แฝดกู้ภัยไทยพร้อมกำลังอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูและรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกผักผลไม้และรถกระบะนับสิบคันบรรทุกกล้วยสับปะรดข้าวโพดแตงกวากะหล่ำปีและผักสดจำนวนมากเดินทางไปวังช้างอยุธยาโดยมีนายลายทองเหรียญมีพันธ์ประธานมูลนิธิพระคชบาลพร้อมคณะและบรรดาพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวให้การต้อนรับเมื่อทั้งหมดเดินทางถึงบินบรรลือฤทธิ์นั่งกับพื้นก้มลงกราบช้างที่มารอต้อนรับต่อจากนั้นบินและเอกพันธ์เดินทางไปกราบไหว้ศาลประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวังช้างอยุธยาและพะเนียดแห่งนี้มาช้านานเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมร่วมกันรับขวัญช้างน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาล่าสุดของวังช้างอยุธยาและพะเนียดแห่งนี้บินกล่าวว่าช้างมีบุญคุณกับพี่น้องประชาชนชาวไทยมาตั้งแต่โบราณทั้งนี้สถานการณ์ในปัจจุบันทั้งอาหารรายได้ที่เข้ามาไม่มีประสบปัญหาเช่นกันรู้สึกดีมากที่ได้เข้ามาช่วยเพราะช้างที่พะเนียดแห่งนี้มีช้างร้อยกว่าเชือกถือว่าใหญ่มากขอให้สู้กันต่อไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดคิดว่าอีกไม่นานประเทศไทยจะต้องกลับมาดีและดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าพวกเรามีระเบียบวินัยดี หม่ำจกมกถั่วและเชิญยิ้มนำทีมอาสาสมัครศิลปินมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์พร้อมให้กำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนางสิริพรกระจ่างล่ารักษาการหัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์ยกทีมอาสาสมัครศิลปินนำโดยหม่ำจกมกถั่วและเชิญยิ้มสัญญาพรนารายณ์สดใสรุ่งโพทองอู๊ดเป็นต่อพร้อมพนักงานและจิตอาสาลงพื้นที่แจกถุงยังชีพจำนวนห้าร้อยชุดประกอบด้วยข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำปลาน้ำมันพืชยารักษาโรคบรรจุลงถุงผ้าพร้อมน้ำดื่มมอบให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ บริเวณอาคารหลังสำนักงานชุมชนหมู่บ้านสุขทวีหนึ่งและสองและที่ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์เขตวัฒนากรุงเทพมหานครบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นประชาชนเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยการลงพื้นที่ของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งยึดแนวทางการปฏิบัติตามหลักการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเว้นระยะห่างทางสังคมพร้อมให้บริการเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือรวมถึงการตรวจวัดอุณหภูมิให้แก่ประชาชนที่มารอรับแม้ว่าขณะนี้แนวโน้มสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะดีขึ้นมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งยังคงประสานและประเมินสถานการณ์เพื่อให้การช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งขอส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ